จ้าจ้า
นะครับผม แล้วก็ขอบคุณสำหรับรางวัลจากพี่ปิงแล้วกันนะครับผมนะ
กลิ่นฟางน้องนางว่ามันเพื่อนบ้านชายสายใจลืมได้ลงคอ ในพอเรียมมึงต้องดึงให้เจ้าแต่ขอเสียบใจกันวันก็พอพันหอไม่ทันห้ามคืนกลิ่นโคลนน้องโดนมาตั้งแต่น้อยงงหอยเคยหากลับมากรำกลืน เจ้าทิ้งขันได้ทิ้งหัวทิ้งไรไม่คืนแต่เดี๋ยวนี้วันเยอะสามชื่อเจ้าลืมดอกตา เอ้ยนั่งอยู่ริมกันนา ควายกินยาเรามาคุยกัน มีผักน้ำพริกน้ำปลาเรามาแบ่งปัน เหน็ดเหนื่อยแค่ไหน หัวใจของเราสุขสันต์พี่และหาแจ่มจ้า จอมวันเจ้าอยู่ที่ไหน หน้าหน้าฝนมาอีกแล้วแก้วเอ๋ย อย่าเลยอย่าลืมบ้านนาดงไพร เป็นกสิกร มังงอนอย่าเปลี่ยนใจพี่มีรักพักดีไว้ให้ถึงไทยก็ไม่เปลี่ยนแปลง
ขอบคุณสำหรับรางวัลจากพี่ปิงในเพจรำวงหวานเจี๊ยบด้วยกันนะครับผมนะ
จ้าจ้า เออ เอ้ย เคยนั่งอยู่ริมกันนา ควายกินยาเรามาคุยกัน มีผักน้ำพริกน้ำปลาเรามาแบ่งปันเหน็ดเหนื่อยแค่ไหน หัวใจของเราสุขสันต์ที่นะ แจ่มจันทร์จอมขวัญเจ้าอยู่ที่ไหน หน้าหน้าฝนมาอีกแล้วแก้วเอ๋ย อย่าเลยอย่าลืมบ้านนาดงไพร เป็นกสิกรมังงอนอย่าเปลี่ยนใจพี่มีรักพักดีไว้ให้ถึงได้ก็ไม่ เปลี่ยนแปล
ตามกันไปกับบรรยากาศในจังหวะรำวง
ง
ร่วงหน้าสามชากันยาวๆในช่วงนี้ไปกับนกจากเต้าเรามีบาปครับ ย่าจะจ้า
เดี๋ยวในช่วงนี้นะฮะรถหมายเลขทะเบียนกตเก้าศูนย์ห้าเก้าเพชรบุรีนะครับ
ครับผม
กตเก้าศูนย์ห้าเก้าเพชรบุรีรบกวนขยับรถนะครับ
ชายที่ไม่มีเพื่อชายและบ้านน้องอยู่
ไกล กินอะไรถึงได้สวยถึงใจ ตัวเล็กโอ้ไม่ใช่เล็กๆมองผ่านผ่านเหมือนปาดขนมเค้ก
ตอนเด็กๆอนุกินนมจากเต้า
สงสัยน้องทำไมตาหวานที่ลมฟ้าน้ำพึ่งเดือนห้า
ถูกต้องใช่
มองที่ใดหนาวใจทุกที ใจคนนี้ละเหมือนมีไฟฟ้า ตอนเด็กๆคงกินกล้วยน้ำว้า
เอาเป่ารักจากอนุกินนมจากเต้า
สาวๆในดง ผิวสีๆเธอมองดูสาวๆอาบน้ำประปาก็จอยกินตะหอยปุ๊บปูเก่าๆผิวกว่าเหมือนไก่ห่อใบเตย ยงยายไม่เคยกินนมจากเต้า
โตมาเพราะนมจากเต้าแท้
สงสัยเมียที่บ้านทำไมไม่สวยดูยิ่งโสมจริงๆพับเผา โตแต่เหมือนน้ำเต้าลูกโต พุงโลเหมือนน้ำแก้วหน้ามา คนเรามาเขาเรียกว่าปากปลาร้า
บอกเมียสิว่าให้กินนมจากเต้า
สาวๆในดงคนดีผิวสีๆมองดูสาวๆอาบน้ำประปาก็จอยกินตะหอยปุ๊บปูเก่าๆผิวพอเหมือนไก่ห่อใบเตย สงสัยเมียที่บ้านทำไมไม่สวยดูยิ่งโสมจริงๆพับเผา โตแต่เหมือนน้ำเต้าลูกโต พุงโลเหมือนน้ำแก้วหน้ามา คนเรามาก็เรียกว่าปากปลาร้า
บอกเมียสิว่าให้กินนมสองเต้า
เมียให้บอกผัวกินนมนมเมียนะ
ให้กินนมใช่
ไปพบกับนักร้องสาวในทีมงานด้วยกันเด้อ ไปทาแป้งรอกันก่อนแล้วกันเด้อ
ทาแป้งขาวๆ
อ่าแล้วตบตูดแล้วนอนให้กินนมนอน
รีริงเรไรกล่อมเรื่องไรกล่อมใจชาวทุ่ง
โอ้โหมีพัดลมให้ด้วย
เสียงเพลงเพลงกรุงที่คอควายบอกความหมายบางนะอยากจะได้สักยี่สิบ
เอาใจหน้าดู
ใครจะมาเป็นแฟนต้องให้เห็นเกี่ยวข้าวเป็นหรือเปล่า ใครจะมาเป็นแฟนชาวบ้านนะเกลียดปลาร้า หรือเปล่า น้องเกลียดคนเมากับเจ้าชู้เกลียดผู้ชายหลายใจ อยากจะดูตัวเปิดหลังครัวเข้าจองเองได้ พร้อมจะเปิดใจให้เข้ามาน้องจะเธอเป็นรอ เชื่อ เฮ้ย
อะไรวะ
ตามใจชาวทุ่ง
อีหยังวะ
เสียงดุกลุ่มกรุงที่กูนึกว่าจบแล้วต่อมาตั้งนาน แค่เช้าไปให้หอมใกล้ดังสอง
มึงทะเลาะกันเองซะแล้ว
การพูดการจาก็ค่าแก่เราค่าแท้ของเรามามามา ใครจะมาเป็นแฟนต้องให้เห็น
โอ้ดูเอวมันเอวมัน
เป็นหรือเปล่า
โอ้โห ดูเอว
ใครจะมาเป็นแฟนชาวบ้านนาเกลียดปลาร้าหรือเปล่า น้องเกลียดคนเมากับเจ้าชู้เกลียดผู้ชายหลายใจ ถ้าอยากดูก็เปิดลังรัวเข้าจองกันได้
เอวดีทั้งคู่เลยมึงสองคน
พร้อมจะเปิดใจให้เข้ามาน้องจะทาแป้งรอ ไปโดนตัวไหนมา
ขอบคุณเครื่องดื่มจากประธานนำด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณด้วยแล้วกันนะจ๊ะ
แอบดูดเนื้อสามมาเมื่อกี้ ไปกันต่ออีกสักเพลงหนึงในช่วงนี้แล้วกันนะจ๊ะ
เอากระแสกระแสกระแสกันหน่อย
ซิงเกิลใหม่ๆจากแม่พึ่งพุ่มพวงด้วย
ไอ้ไหนกูยังไม่เกิดเลยมั้ง โลกซิงเกิลใหม่แล้วนะ
ขอบคุณประธานอันด้วยแล้วกันนะจ๊ะ
จัดไป
ขยับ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 เข้ามาสิกระแซกกระแซกกระแซกโอ้โหเข้ามาสิขยับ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 เข้ามาสิกระแซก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 เข้ามาสิ
บอกแล้วอย่าใส่กระโปรงมาเวลามึงใส่กระโปรงมามันจะออกปั๊บปั๊บไปแบบ
เมื่อคุณรักปักแต่ใจมองแต่คุณมดน้ำมันฉันก็ขอติใกล้เข้ามานิดติดเข้ามาสิข้าจะได้รักสาวก็ก้าวไว้ลูกกระชอนนาข้าจะให้วางไว้คอยคุณรับข้ามวานขึ้นมาได้หากว่าชอบฉันมันมาเอาใจจะไปไหนลูกไก่ในกำมือ ขยับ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 เข้ามาสิกระแซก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 เข้ามาสิขยับข ขยับขยับขยับเข้ามาสิกระแซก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 เข้ามาสิ
ขอบคุณสำหรับเครื่องดื่มจากพี่ของอันด้วยแล้วกันเด้อ
ขอบคุณค่ะ หน้าก็น่าดูหุ่นก็เจ๋งแจ๋วเชื่องอย่างแมวว่างานในก็เต็งให้คุณมือแปะคุณมาคราวนี้อีกนาทีเมื่อไรจะได้มาก็รักเขาเฝ้าแต่มองตาหากตั้งว่าสองว่าพอยังพาสันเกิดมาเป็นชายถ้ามัวอายกันอีกกี่วันจะได้เจาะไข่แดงขยับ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 เข้ามาสิกระแซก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 เข้ามาสิขยับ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 เข้ามาสิกระแซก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 เข้ามาสิ
โอ้ย เอวแต่ละคนแม่งไม่ธรรมดาเลย
มือนะดิมือนะดิ
โอ้ยแน่นอน
เฮ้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 
ขออนุญาตปิดเบรกให้ด้วยแล้วกันจ้า
หมดรักกันไปแล้วในช่วงนี้ด้วยแล้วกันนะโอ้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณด้วยแล้วกันนะ
อันอันนี้ทีมงานใคร
อ่ะ
ทีมงานอันนี้ทีมงาน
อันนี้ ทีมงานเจ๊สุภาพไง
อ๋อนะนี่แน่นอนนะชุดนี้แน่นอนนะ
อ่า อันนี้แน่นอนนะเจ๊สุภาพเจ๊ลุงนี่แน่นอนเอวไม่ธรรมดาจริงๆ
อย่าหนีกลับนะอย่าหนีกลับนะ
ครับผมขอบคุณนะครับผมขอบคุณแฟนคลับมิตรรักนางรำทุกๆท่านด้วยนะครับผมนะกันในช่วงของบรรยากาศของย้อนยุคกันนะฮะ
ครับผมอ่ะ อ่า
แล้วก็ขอบคุณสำหรับเซเอกด้วยแล้วกันนะตรงนี้ด้วยแล้วกัน
ครับผม
นะครับผมแล้วก็ขอบขอบคุณพี่ปิงนะครับผมนะเป็นเพจรำวงหวานเจี๊ยบด้วยแล้วกันนะครับผมนะที่
อ่า ไอ้ จ้าจ้า
มอบรางวัลมาให้สองร้อยบาทด้วยแล้วกันนะครับผมนะ
มาร่วม สนุกสนานกันนะครับผม
อันนี้ถ้าผมอ่านชื่อไม่ผิดนะพี่ปิงนะอ่าก็โอเคโอเคโอเค
ถ้าผิดก็เดินมาตบเอาเลยแล้วกันนะพี่
ถ้าผิดปั๊บเอาตังค์สองร้อยนี่คืนไปเลยฮะ
นักดนตรีไม่เกี่ยวนะพี่นะ
ครับผมนะเป็น
ฝากผมฝากตบด้วย
โอ้ย
เดี๋ยวโดนนัก
ส่วนตัวซะแล้ว
เดี๋ยวโดนนักร้องแก่ๆด้วยลำบากเลยนะครับเป็นพี่จะบอกอย่างนั้นนะ
ครับผมนะฮะก็
เอาเฉพาะคนเดียวนะตัวไอ้ตีคนเดียว
อย่าลืมนะครับผมนะสำหรับท่านที่อยู่บนไหล่ถนนนะครับผมนะตรงทางด้าน
ครับผม
รถนะฮะ
บนถนนทางนู้นนะครับ
อ่า
รถรถรถ
ผมนะระวังรถสักนิดนึงแล้วกัน
ครับผม
ครับ
นะครับผมนะพอดี
เป็น
พื้นที่ตรงนี้มันจำกัดไปสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับผมนะต้อง
จ้าจ้า
แบบว่าต้องให้พี่ๆต้องยืนบนถนนกันเลยทีเดียวนะครับผมนะถ้าหากว่าเป็นไปได้ลงมาด้านล่างได้เลยนะครับผม
ครับผม ได้เลยได้เลยนะพี่นะ
พื้นที่ยังว่างอยู่นะครับผมนะ
โอ้เยอะแยะเลยพี่ลงมาเลยครับมาสนุกสนานกันยาวๆ
นะครับผมมุมมุมสูงนั่นมองไกลๆเราไม่รู้หรอกนะต้องต้องมองใกล้ๆมามาอยู่เคียงๆกันตรงนี้ได้อบอุ่นนะครับผม อ่าก็สำหรับทีมงานทางเจ้าภาพนะครับผมอยากจะร่วมสนุกในจังหวะเก่าๆหรือว่าร่วมสมัยเรียนเชิญแนะนำกันได้เลย
ครับผม
นะครับผมนะก็ยินดีจะจัดให้แล้วกันนะครับผม
อ่า
ไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้าภาพอย่างเดียวนะครับผมนะพี่ๆทุกท่านก็ได้นะครับผมนะตรงนี้
ครับผมนะฮะ ได้นะครับทุกท่านนะฮะที่มาร่วมสนุกกันตรงนี้นะครับเชิญเชิญได้ทุกท่านเลยครับ
ครับผมนะฮะเดี๋ยวในช่วงนี้นะครับเราจะเข้าสู่กับบรรยากาศรำรำกันอีกสักช่วงหนึ่งนะครับผมนะเดี๋ยวเรามีบทเพลงสลับสับเปลี่ยนกันแน่นอน
ครับผม
นะครับผมนะเดี๋ยวรอให้พ้นจากชุดนี้กันไปก่อนนะครับผมนะเดี๋ยวในช่วงนี้ในรอบแรกนั้นจะเป็นรำแคนนะครับผมนะ
อย่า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 พกรำคาญนะฮะรำคาญครับผม
พอรำแคนแล้วก็เราจะไปรำกองยาวด้วยแล้วกันนะครับผมนะได้ข่าวว่า
ครับผมนะ
งานนี้เป็นงานฉลองแล้วกันนะฮะฉลองเขาเรียกว่าฉลองภาพบนใหม่ดีกว่า
ครับผมนะ อ่าครับผมนะใช่ใช่
นะครับผมนะเดี๋ยวไปรำกองยาวสักนิดหนึ่งและหลังจากนั้นมาแรงน้ำใจแล้วก็สามชาติยาวๆกันไปในช่วงนี้ด้วยแล้วกันเรียนเชิญครับผมในรอบแรกในรอบนี้จากจะในจังหวัดรำแคนด้วยแล้วกันครับ
ครับผมนะ
โยนนทวัน Entertainment ภูมิใจเสนอ
โอ้ โห ยแล้วกันโอ้ยละนอนอ
ไม่มือนี้เมื่อคืนนี้มือกลองพิ้วเลยเว้ย
น้อยเป็นเมืองสาวสวรรค์สารวันตากลมสนาสมแต่โนโน
ให้เสียงภาษาไทยโดยพันธมิตร
เอาเลยพี่โน เตี้ยลงสารวันเตี้ยลงเตี้ยลงสารวันเตี้ยลงเตี้ยลงหน่อยสารวัน
สารวันจ๋าเตี้ยลง
เตี้ยลงแล้วฟังพี่สิเดียวเพลง ทับลึงกำลังช้อนปลายปลูกเอาไว้อยู่ในด้านลงรูปหล่อพอออกมาโค้งลำมงลำมงสารวัน สารวันลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นสารวัน
ลุกขึ้นหน่อยสารวัน
เอาสารวันลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นสารวันลุกขึ้นก่อนสารวัน ลุกขึ้นแล้วฟังทีเดียวเพลง สารวันเดินหน้าเดินหน้าเดินหน้าสารวันเอาสารวันเดินหน้าเดินหน้าเดินหน้าสารวันเดินหน้าหน่อยสารวัน เดินหน้าแล้วมองสั้นและน้อยกับผู้สาวละน้อยลอยหน้าต่อไปรำไกลไกลจะขาดร้อนออกละซ้อนในบางท่าทางละคงฟอ
ไม่จับตูดตัวนี้มั้งวะเช็ดมือ
สารวันถอยหลัง ถอยหลังถอยหลังสารวัน
ตั้งแต่นู่นเลยนะ
โอ้สารวันถอยหลังถอยหลังถอยหลังสารวันถอยหลังในสารวัน
เรียบเลยมั้ง
ถอยหลังแล้วก็กองเส้นลำตัวเส้นแม่เส้นพอมาฟอนลำกันสะแล้ววันนี้ลำขึ้นลำลงลุกขึ้นแล้วก็ถอยหน้าถอยหลังจะมอระวังเสียวเคล็ดดอกหอมโอ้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  เอ๊ะ
ไปกันไปกับจังหวะรำแข่งครับ เอาเดี๋ยวในช่วงนี้ไปรำกองยาวกันหน่อยแล้วกันเด้อ เอาเส้นสามลาเส้นสามลาช่วยกันรับเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆ ขอเสียวๆได้ไหมเสียว เอาไปโผล่เสียวๆเอาลองดู โอ้ยเสียวไปเสียวไป โอ้เสียวไปเลย เสียวไป โอ้ ขอบคุณนะ
กองยาวร้องได้เสียงตีไปเรียกร้องกองดังยิ่งฟังยิ่งฟังเหมือนได้ปีพลังเบื่อหา มาจากนี้จะสามไว้ลา มาจากนี้จะสามไว้เหตุไหนจึงไม่เห็นมา คู่คู่กันรำน้องกองยาวก็น่าดูจับจองกองกูแล้วน้องไปอยู่ในนาอย่าแอบเลยเธอจะให้พี่เกิดเป็นน้องเยามาจะหน้าแม่หน้าขาว มาจะหน้าแม่หน้าขาวมารำกองยาวกับพี่ วันเป็นเดือนสิบสองเสียงกลองยาวก็ยังพอมีสงกรานต์ทุกปีทุกปีไม่ขาดเลยนะแต่งานบ้านไหนแม้คนผมไปทุกคราจะคึกคืนเกลียวกลาว จะคึกคืนเกลียวกลาวมาต้องกลองยาวก็แห่มา
ขอต้อนรับสำหรับทีมงานพี่หวันถุงน่องแดงด้วยครับผม ไปกันต่อบทเพลงสนุกสนุกกับมาลัยน้ำใจกันหน่อยจ้า
ละมามาเสียแล้วมาเป็นแฟนพี่ก็มันต้องมาเร็วเร็วไงไงเรารักกันใหม่อย่าเพิ่งราหัวใจชายว่างเพราะเธอไรช่างมานั่งตีลังกามาได้มาเสียมาเป็นมาเดียวก็พี่ก็มา มาลายลอยวนเพลงร้องจะลดโกรธชาติมาลายน้ำใจของแฟนเคยให้ลงลาเรารักกันจริงจะทอดจะทิ้งลงก็ตามอย่าเพิ่งใจนำเป็นแฟนประจำเถิดทานตา บ้านเคยเรือนเคลียงเคยฟังแต่เสียงชายครวนเคยชมยืดชวนไม่น่ามาด่วนตัดสัมพันธ์เอารักมาคืนไปรักคนอื่นทำไมกา นาวาสวรรค์มารับเจ้ากันและกัน ดา ก็เริ่มนุ่มหน้ามนอย่าเพิ่งลืมคนชื่อชา เดี๋ยวนี้เป็นนายเพราะแฟนมานายมาเน่ ชาติจะดีไม่ต้องทาสีก็คงเทค่าตัวไม่แพงเพราะไม่เคยแข่งรา และเดี๋ยวพี่มีโชว์วงการก็รู้กันดีเขาไม่ปราณีนักร้องแต่พี่บุญน้อยมัวร้องเพลงเพลินผู้รักเดินโลกลอยพี่ซ้ำน้ำรอยสงสารพี่หน่อยนักกัน มาดา Yes. มามาสิแล้วมาเป็นแฟนพี่เธอมาน้องมาเร็วเร็วไวไวเรามารักกันใหม่อย่าเพิ่งราหัวใจชายบางขอเธอรักช่างมานั่งตีลังกามาได้มาเสียมาเป็นใบเดียวของพี่พ่อมา คุณพ่อคุณย่าคุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายลืมแล้วหรืออะไรหรือมีลายใหม่เดี๋ยวนี้เป็นเพลงที่รักอย่าเพิ่งรีบหักไมตรีมาร้องมารักพี่สักทีเดี๋ยวนี้พี่มีไม่เห็นตา และเป็นไม้มาหลายเวลาเพราะขาดลูกค้าประตา รวมทุกรักกับไม่มีไปรำหนดเธอแค่รักอาจริงรับรองไม่ทิ้งพ่อเธอ จะเสียจนเสือจะโอละเหอะเอา ละชา ว่าคุณแฟนๆที่ยังเหนียวแน่นไปแฟนพี่อา ด้วยความเต็มใจสงสารผมไม่เอาบุญร้องทุกที่ปาทะสงสารพี่นะขอบคุณช่วยรับการุณอย่าให้ขาดทุนเรื่องสิ่งกา ละมามาสีละมาเป็นแฟนพี่ไม่มีขาดทุนหญิงใดใจบุญช่วยทำให้อุ่นหัวใจ น่าเชื่อตาบ้านถ้าเป็นสงสารพี่ชายหากพี่ดังในวันใดเรียกหมายใจละหมาย ตา เยอะ สาวชาติสักช่วงแล้วกันนะฮะ เอ๊ะเชฟอย่าเพิ่มเพิ่มเพิ่ม
สามชาติกันต่อเนื่องสามสิบยังแจ๋วได้แล้ว
เยี่ยม สาวๆเอวมา
เฮ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย พอสักอายุวันตาและน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาเปรียน้องอายุสามสิบหัวสามสิบและทำไมยังสวย ยังตึงตึงตังและน้องเอ๋ยข้าวจับและข้าวดังอาโมย ยิ้มยังว่าเสียด้วยว่าป้าป่วยยังมองตาแม่วัวว่าโทใครแล้วจะเชื่อว่าแม่บุญเหลือละอายุมากแล้ว ว่าสามสิบยังแจ๋ว แจ๋ว จนหน้าจี อีแม่มะพร้าวเนื้อตัดน้องเอ้ยมามันเอาอีตอนสามสิบ โอ้ยแม่แก้มสองยิ้มหัวสามสิบและดูสิยังสวย และโทรไปเธอบอกแม่บุญเหลือละอายุมากแล้ว ว่าสามสิบยังแจ๋ว แจ๋วและแกจนหน้าจี อีแม่มะพร้าวเนื้อตัดน้องเอ้ยมามันเอาอีตอนห้าสิบ
ห้าสิบพอแล้ว
โอ้ยแม่แก้มสองยิ้มหัวสามสิบและดูสิยังสวยเอาห้าสิบและดูสิยังสวยเอาหกสิบและดูสิยังสวยเอาเจ็ดสิบและดูสิยังสวยเอาแปด
ยังสวยอยู่เลย ใช่ ยังไง
ดูสิยังสวย
เอ๋
ยังไม่ยานนะยังไม่ยาน
ยังสวยอยู่
ยังใส
เดี๋ยว กี่สิบยังหล่ออยู่เลยนะ
ไปกันต่อกันในรอบนี้ในจังหวะโสดกันหน่อยจ้า สูงมือกันหน่อยแล้ว
อยู่ไกลแล้วหัวใจไม่ห่าง อยู่ไกลแล้วหัวใจไม่ห่างคิดฮอดเด็กกองฟางคิดฮอดตอนนางนอนร้องเพลง หนุ่มกรุงวุ่นวายทำลายใจบอดได้ไหม อยู่บ้านนาป่าดอนอย่าบอกเวงบอดได้เกล็ดรีบพลอยอย่าคงจำเสียงสักนิดผู้บอกกล่อมใจเธอเคยเปลี่ยนไปหัวใจฉันคงแน่นเดียวอายุกลึงหัวใจแห้งเหี่ยวอายุกลึงหัวใจแห้งเหี่ยวผู้สาวหล่อคนเดียวยังเป็นใจตัว ไอ้สู้ไอ้ใจคิดถึงไอ้น้องแต่ว่าถ้าหากว่าไอ้เราฟังมันจะเลยกลายเปิดเพลง นี่เป็นเสียงร้องของผู้สาวบ้านไอเองนี่เป็นเสียงร้องของผู้สาวบ้านไอเองขอฝากเสียงเพลงกล่อมได้ทุกอลุยละ คนนะบอกคนลวคนต้องลงลาใจ อยากจะกลับบ้านนา ลุยลายให้สบายหัวใจลูกเมืองฟ้าน้ำตาฉันเคยหลั่งไหลอยู่นานๆไปหัวใจฉันคงแหลกลานไม่มีใจเย็นจะหวังใจยึดมัน ไม่มีใจเย็นจะหวังใจยึดมันคิดว่าเดอีสานคิดว่าน้ำตา ทุ่งลุยลาย เด้อเด้อเด้อ เด้อเด้อเด้อ
เตรียมตัว อีกสักรอบ
ไอ้สู้ไอ้ใจคิดถึงไอ้น้องแต่ว่าถ้าหากว่าไอ้รักฟังดังใจเลยก็เปิดเพลงนี่เป็นเสียงร้องของผู้สาวบ้านไอเองนี่เป็นเสียงร้องของผู้สาวบ้านไอเองขอฝากเสียงเพลงกล่อมได้ทุกอลุยละ เมื่อเมืองกรุงเต็มคนนะบอกคนละคนต้องลาใจ อยากจะกลับบ้านนะทุ่งลุยลายให้สบายหัวใจเมืองกรุงเมืองฟ้าน้ำตาฉันเคยหลั่ง อยู่นานนาน
เล่นตะกร้อกันชีแล้วพวกมึง
ไม่มีชีวิตก็หวังใจยึด ไม่มีชีวิตก็หวังใจยึดคิดฮอดเดย์คิดฮอดน้ำตาทุ่งลุยลาย
ขออนุญาตปิดเบรกกันก่อนแล้วกันนะครับผมในรอบนี้ครับผม
หมดรอบกันไปในช่วงนี้ด้วยแล้วกันนะคะ ขอบคุณรางวัลจากผู้ใหญ่ใจดีในช่วงนี้ด้วย
นะครับผมนะอ่านะครับผมนะขอบคุณนะฮะสำหรับในจังหวะโซนที่ปิดรอบกันไป
ครับผมนะ อ่ะ ครับผมนะ
นะครับผมนะกับทุ่งลุยลายด้วยแล้วกันนะ
ครับผมนะแล้วก็วันนี้มีพิเศษพิเศษด้วย
ครับผม
นะครับทางด้านเจ้าภาพบอกว่าวันนี้มีพี่ๆที่มาจากเวียงจันทร์เลย
อ่า
มาจากประเทศลาวเลย
ครับผม
ในวันนี้นะเดี๋ยวเรียนเชิญสนุกสนานร่วมกันกับพวกเราด้วยแล้วกันเนาะนะกับรำวงกับเพชรบุรีกับบ้านเราด้วยแล้วกันเนาะ
อ่า ครับผมนะที่เดินทางมาจากสปปลาวใช่ไหม
ครับผม
โอเคโอเคนะครับผมนะฮะขอบคุณนะฮะ
ครับผม
ถ้าถ้าเป็นอีสานเนี่ยอาจารย์อาร์ตพูดได้ไหม อีสานเราเรา
โอ้ไม่ค่อยถือเลยบอกไม่ได้เลย
เออยินดีต้อนรับยินดีต้อนรับไหมยินดีต้อนรับไหม
เดี๋ยวต้องถามอาจารย์อีกแล้วกูกูต้องเรียกอาจารย์แล้ว
เออ
อาจารย์น่าจะนานกว่ากู